แต่ก่อนมันเป็นจังซี่อีหลีเราไปมั่วแต่โทษผู้นั้นโทษผู้นี้เจ้าของเป็นทุกข์ย้อนจังซั่นจังซี่ แท้ๆแล้วเจ้าของบ่เบิ่งจิต ไปเบิ่งแต่ผู้อื่น เอาจิตไปวุ่นวายกับผู้อื่น เจ้าของก็เลยเอาบาปจากผู้อื่นมาใส่จิตเจ้าของจิตมันก็เลยห่อน โทษใคร ท่านผู้กองโทษไผ ฮะ จังสิล่ะจื้อไว้เด้อ เบิดสุคนได้ฝากได้ปีใหม่นี่ บ่อยากให้เป็นทุกข์นำคน ข้าเจ้าเฮ็ดดีสาธุย้ำได้ คันเว้าบ่ดีเฮ็ดบ่ดีก็ แล้วแต่เธอ เด้อ อันนี้เพิ่นเรียกว่าสั่งสมบุญตัวนี้เห็นบ่ เมื่อผู้ใดเฮ็ดได้จังซี่แล้วก็ โอ้ยจะเป็นความสุข สมบูรณ์อยู่ในจิต บ่เครียดบ่สูนบ่ปล่อยบ่ด่าบ่ หน้าบูดบ่หน้าบึ้ง ธรรมะสั้นๆตัวนี้เอาไปใส่ตลอดได้เด้อ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสให้สั่งสมแต่บุญอย่าสั่งสมบาป เห็นถ้วยบ่ล้างก็ เฮ็ดใส่สแตกก็ยังบ่ล้างซอยกันเพิ่นว่า บางคนดอกว่าอยู่เมืองกะลิงคราชพุ่นเด้ บ่แม่นเมืองเฮาเด้ แม่นบ่ เนาะ จังซี่น่ะคันผู้ใดเป็นจังซั่นคันเฮือนหกนั่นก็ อันนั้นก็ อันนี้ก็ ลดสั่งสมบาป บัดนี้พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่าทุกโข ปาปัสสะอุจจโย การสั่งสมบาป นำมาซึ่งความทุกข์ เห็นบ่ ความทุกข์ความสุขเกิดขึ้นอยู่สองบอนนี่ได คันผู้ใดสั่งสมบาป นอนอยู่ก็ จะไม่กูเบื่อ จะไม่กูอิ่มจะไม่กูเปิด ไปใส่ก็บ่จักมา บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขี้คร้านจะแม่นมันเว้ายากเว้าซ่านอนจมอยู่จังซี่นั่งจมอยู่จังซี่อันนี้เพิ่นว่าสั่งสมบาปไว้บ่อยๆแล้วชีวิตมันสิเครียด และโทษใคร เฮาเป็นผู้สั่งสมเอง เห็นบ่ อันนี้พุทธพจน์เด้นี่ เพราะฉะนั้นฝากบาทหนึ่งเด้อ ญาติโยมทั้งหลายชีวิตแบ่งออกเป็นสองส่วนคือกายกับใจ เราให้อาหารกายนี่ถวายครูบาอาจารย์อันนี้ให้อาหารกายได้ ชื่อว่าให้กำลัง จื่อไว้เด้ออันนี้เทวดาสงสัยถามพระพุทธเจ้า ให้อะไรชื่อว่าให้กำลัง ให้แนวใดจะชื่อว่าให้กำลังกัน พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนเทวดา การให้อาหาร ชื่อว่าให้กำลัง เด้อ บัดนี้ ให้อะไรชื่อว่าให้ผิวพรรณ พระพุทธเจ้าได้ตรัสตอบเทวดาว่าดูก่อนเทวดา ให้เครื่องนุ่งห่มชื่อว่าให้ผิวพรรณ จื่อไว้เด้อ ที่เฮาเอาเสื้อเอาผ้าเอาเอียงต่างๆแจกกันหรือซื้อให้ผู้หันผู้นี้จังซี่นะ ถวายพระนี่ผ้าไตรวังยานี่ก็ชื่อว่าให้ผิวพรรณ คันนุ่งส่งนุ่งเสื้อคันเป็นญาติเป็นโยมเรียบร้อยดีมันก็เป็นตะเบิงพระเจ้าพระสงฆ์ห่มผ้าเรียบร้อยก็เป็นตะเบิงจังซี่นะชื่อว่าให้ผิวพรรณมันงาม บัดนี้ให้อะไรบัดนี้ ชื่อว่าให้ ความสุข ให้หยังชื่อว่าให้ความสุข ให้ยานพาหนะเป็นทาน ชื่อว่าให้ความสุข อย่างเฮาสิไปใส่มาใส่คันมีผู้ใดผู้หนึ่งไปไปข่อยสิพาไป หลดอิ่มใจ แมนบอ จังสินะ ให้ยานพาหนะเป็นทานชื่อว่าให้ความสุข บัดนี้ให้อะไร ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ที่อยู่ที่อาศัย ผู้ใดให้ที่อยู่ที่อาศัยผู้ใดก็สร้างอันนั้นชื่อว่าให้ทุกอย่างอย่างเฮาสร้างมื้อนี้ นี่ศาลาแม่ใหญ่บัวเฮา นี่เห็นบ่ เหลือซีกตัวนี้หลวงตาจงไว้ อันนี้เป็นอนุสรณ์ของคุณแม่ใหญ่บัว สิ่งทองเฮา เพิ่นบริจาค 30,000 บาทตั้งแต่ออกมาแรกๆพุ่นเด้ เห็นบ่ยังคิดพ่อแม่ใหญ่กับญาติพี่น้องลูกๆหลานๆอยู่ เห็นบ่ อันนี้เพิ่นว่าอนุสรณ์ ศาลาหลังแรกอยู่หม่องนี้พอขยายโบสถ์ออกมามันก็เลยได้เอาออกแต่ว่าหลวงตาจงไว้จักสิ่งหนึ่งเป็นอนุสรณ์ ศาลาหลังแรกจังซี่นะ นี่ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างบัดนี้ให้อะไร ชื่อว่าให้ ปัญญา ให้หยังชื่อว่าให้ปัญญามัน ญาติโยม เสา8ต้น ไฟ เสา เทิงดอกไฟเทิงเสา อันนี้ชื่อว่า ให้ประทีปเป็นทานชื่อว่าให้ปัญญา เข้าใจตัว พี่น้องเจ้าภาพมื้อนี้หัน เฮานี่ซื้อเทียนถวายนี่พระเจ้านิยม คู่มือนี่หลอดไฟ เนาะสมัยใหม่ เพราะว่าเทียนบ่ค่อยไต่เลยไต่แต่เท่านี้เลยไต่ธูปก็บ่จุดเด้คู่มือนี่หลวงตา เด้อฝากพี่น้องไว้งานศพงานหยังก็สร้างฝากเด้อ มันเป็นบาปแน่อยู่ สำหรับผู้ สุขภาพบ่ค่อยดี หลวงตาได้ยินแต่พระเพิ่นจม ผมละแพ้ควันธูป บ่แม่นผู้อื่นดอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณเฮา ช่วงเพิ่นอายุหลายขึ้นหลายขึ้นเลยโอ้ยขอโอกาสนั่งข้างนอกเด้อผมแพ้ควันธูปเพิ่นว่า อาจารย์มหาเจริญนี่ผู้เพิ่นดูแลเครื่องเสียงกับชาติกับคณะเพิ่นเอาเข้าสู่ที่ประชุม ควันธูปภัยมืด ภัยมืด เกิดจากควันธูป สามารถเป็นโรคมะเร็งได้5ชนิด ควันธูป บ่แม่นธรรมดาเด้ เจ้าว่าตั้งแต่ให้มาหลวงตากบ่จุด สัมมนาพระธรรมวินัย5อย่างคนไหนควันธูป เป็นเหตุให้เกิดโรคมะเร็ง จังซี่นะ นี่เพราะฉะนั้น แสงสว่างทางวัดที่เฮาทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟจังซี่กะอันนี้ก็เป็นการให้ทานเพื่อปัญญา เพราะฉะนั้นโคมไฟมันนี่8ดวง เด้อพี่น้องท่านพสจ.มือหันหลวงตาเลยว่าพสจ.ว่าซั่น อันเป็นเจ้าภาพมาจากต้นในที่ละว่าซั่นหลวงตาว่าจันโจพร้อมเหตุอยู่ หน่อยมีแต่พาเหตุเอาบ่ได้นี่แม่นบ่ได้นี่ แต่ก่อนพญาสร้างกันหา จื้อได้อยู่บอก แต่ละพสท.นั่นเอาแมทใส่แล้วจะไผเป็นไผเว้ย เนาะนี่ เสาสี่เหลี่ยมนี่กิจรุ่งวัสดุนี่ เพิ่นเฮ็ดดีดียังใส่ห้องคู่มือนี่เกือบ30ปีแหม จังซี่นะ อันนี้เห็นปารภอนุสรณ์เป็นนั่นนั่นเอาบัดนี้โวคมหาปทีปซะเด้อ ชื่อว่าให้ปัญญา ตัวนี้หัน บัดนี้ให้อะไรชื่อว่าให้สิ่งที่ไม่ตายมัน ให้ธรรมะ เห็นบ่ เพิ่นว่าธรรมทาน คือพ่อแม่สอนลูก ผู้เฒ่าผู้แก่สอนลูกสอนหลาน และกระทั่งครูโรงเรียนสอนลูกศิษย์ลูกหา คณะครูอาจารย์ตั้งฮอดด็อกเตอร์ ในมหาลัยสอนนิสิต อันนี้เพิ่นว่าให้สิ่งที่ไม่ตาย เพราะฉะนั้นลูกทุกคนทุกคนเมื่อพ่อแม่สอนมาดี และก็สงเคราะห์เบิดสู่สิ่งสู่อย่าง ก็เลยนึกถึงพ่อนึกถึงแม่ผู้ใดก็ดี จั่งซี้นะ บ่ลืมพ่อบ่ลืมแม่ เพราะเพิ่นบอกเพิ่นสอน แล้วก็ครูบาอาจารย์เพิ่นแนะนำพร่ำสอน เฮาก็ระลึกนึกถึงคุณของเพิ่น แม้เพิ่นตายไปแล้ว ก็คือกันกับเพิ่นบ่ทันได้ตาย พ่อแม่ก็ซ่าง ปู่ย่าตายายก็ตาม ครูบาอาจารย์ อุปัชฌาย์อาจารย์ ตลอดผู้ใดก็ซ่างเคยแนะนำพร่ำสอนเฮา มันสิประทับไว้ในจิตในใจ อันนี้เทวดาทูลถามพระพุทธเจ้า นี่เพราะฉะนั้นหั่น ทั้งเบิดนี่เพิ่นว่าทาน เด้อ อันนี้เพิ่นว่าทาน สั่งสมบุญในการให้ทาน สั่งสมบุญในการรักษาศีล สั่งสมบุญในการภาคภาวนา เมื่อผู้ใดสั่งสมบุญตามพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมไว้นี้แล้ว ไม่ต้องการความสุขอะไร ก็ได้ความสุขนั้นแน่นอน ความสุขเกิดขึ้นเพราะบุญ บ่แม่นเพราะแนวอื่นได๋ <coughs> ตาดีเนี่ยก็ย้อนบุญได๋ เฮาก็เลยมีความสุข หูดี จมูกดี ลิ้นดี กายดี ใจดีด้วย ลูกดี หลานดี เหลนดี ก็มีความสุข ผัวดีเมียก็มีความสุข เมียดีผัวก็มีความสุข ลูกดีพ่อแม่ก็มีความสุข ญาติพี่น้องดีก็มีความสุขร่วมกันทั้งเบิด เพราะฉะนั้นการสั่งสมบุญ <coughs> นี่เป็นเหตุให้เกิดความสุข จั่งซี้นะ